ทั้งคู่เริ่มนิ่งแล้ว
ช่วยวิ่ง
ครับ
ช่วยวิ่ง
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับเที่ยวนี้เป็นการพบกันระหว่างเรือชาละวันสิงห์ลีโอกับแม่ป้อมราชมงคลเอาเรือติดฝั่งเรือขายก๋วยเตี๋ยวเรือขายก๋วยเตี๋ยวออกมาครับเรือขายก๋วยเตี๋ยวออกมาเพราะว่าตอนนี้เรือใหญ่เริ่มปล่อยออกมาแล้วเป็นชาละวันสิงห์ลีโอสามยืนล่องน้ำแดงชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวเจอกับเรือแม่ป้อมจากจังหวัดน่านเที่ยวนี้จากต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพัดต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีไม่เก่งศักดิ์ไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีแล้วในเมื่อแม่ป้อมบอกว่าไม่เก่งศักดิ์ไม่เก่งสีแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะว่าตอนนี้แม่ป้อมราชมงคลเริ่มหมดปีชาละวันขึ้นมาแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้วเอาละไว้เที่ยวนี้บอกว่าไม่ยอมแล้วแม่ป้อมบอกว่าแม่ป้อมราชมงคลไปตับตับตับไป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 เริ่มตะเกียกตะกายแล้วดูด้วยจะทันไม่ทันดูตัวเดียวนี้ในนามว่าลีโอว่าจะกระชาละวันสิงห์ลีโอสามชาละวันสิงห์ลีโอสามไปไปไปเริ่มตะเกียกตะกายไม่ยอมที่ยังงูสูสีกันอยู่เอาละไว้เที่ยวนี้แม่ป้อมราชมงคลราชมงคลบอกว่าใส่กี่ห้าลงเกียร์สิบติดเทอร์โบตวิงแกมแล้วจะหนีได้ตลอดรอบปังไหมหนีได้ตลอดรอบปังไหมในนามเที่ยวนี้ว่าแม่ป้อมเริ่มตับตับตับไปไปไปเราตะเกียกตะกายจะหนีแล้ว
ผมไม่ทันทีเริ่มกอดคอแต่ในที่ชาละวันเริ่มสับตับตับจะกอดคอจะกอดคอชาละวันเริ่มคอเลยชาละวันเริ่มคอแม่ป้อมในท่าทีเริ่มกอดคอตีในทีชาละวันเริ่มได้ท่าอะไรตีตีในทีแม่ป้อมจะกอดคอแม่ป้อมจะกอดคอได้ไหมชาละวันนี่แล้ว
ชาละวันจะหนีได้ไม่ได้ลงน้ำแดงในที่ผายแหลแสงหนีเลยหนีเลยแม่แม่ป้อมผมไม่ได้วิ่งตีจีมากอดคออเราจะลงลงน้ำแหลงไม่เก่งซ้ำไม่เก่งสีผายแหลแสงหนีลากยาวมาถึงว่าชาละวันผายแหลแสงหนีแสงหนีแสงหนีจะหนีได้ไม่ได้
หนีได้ไม่ได้ชาละวันไม่ใช่สารวันละมงอย่างแน่นอนอันนี้มันชาละวันตะบนไปขวางไล่บนไล่ไม่ตีแรงตีแรงแซงละโว้ย ทีมสุดท้ายลอยมาสุดท้ายไกลอยู่ไกลไปเพราะว่าตอนนี้ชาละวันเริ่มจะหนีขึ้นมาแล้วแม่ป้อมราชมงคลหมดไปขึ้นมาแล้วชาละวัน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 แล้วก็
เส้นชัย โอ้โห สุดยอดครับคุณเอ
ผล ผล
ผลการตัดสินครับ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินเรือที่อยู่ในร่องน้ำ